สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับผมในวันนี้เนี่ยผมก็จะพาท่านผู้ชมมาสอนแก้ Puzzle เสาหินในเกาะ Golden Apple ในวันที่ 2 กัน ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับผมก็แนะนำให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปลี่ยนตัวละครในทีมให้เป็นตัวแบบของผมก่อนนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยก็จะต้องมีตัวลมตัวหินแล้วก็ตัวธาตุสายฟ้านะครับผมเอาตัวที่มันถือธนูหรือว่าเป็นสื่อเวทนะครับมันจะได้ตีเสาง่ายๆหน่อยนะ หลังจากนั้นนะครับผมให้เราเนี่ยมาที่หินตรงนี้เลยนะครับให้ท่านผู้ชมเนี่ยเปลี่ยนหินตามผมเลยนะก็จะเป็นหินเรืองแสงอันนี้นะครับผมแล้วก็ ด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนแล้วนะก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยวาร์ปตามผมมาได้เลยนะ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเนี่ยเดินเข้ามาข้างหลังตรงนี้ได้เลยนี่ มันจะมีเสาสายฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ยิงเสาไฟฟ้าตามไอ้ลูกเซลายตรงนี้บินได้เลยนะครับผมมันจะมีบอกไว้นะแต่ถ้าท่านผู้ชมขี้เกียจดูเนี่ยก็ยิงตามผมได้เลยนะครับ หลังจากที่เรายิงครบแล้วมันก็จะมีกล่องมานะ นี่ หลังจากที่เราได้กล่องแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยว้ามาที่เดิมนะก็จะเป็นตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเกาะตรงนี้นะนี่ ให้เป็นของเสาลมนะครับเสาลมก็จะเป็นอันนี้นะครับผมเปลี่ยนแค่อันเดียวก็พอแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็วาร์ปขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมนะ หลังจากที่เราวาร์ปมาแล้วนะก็ให้เราเนี่ยเอาตัวธนูหรือว่าตัวเวทเนี่ยยิงเสาตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะยิงไกลๆนะท่านผู้ชมก็จะได้ดูง่ายๆนะครับก็เริ่มตั้งแต่เสากลางตรงนี้นะ เอาไม่โดน นี่นะครับแล้วก็มาที่อันนี้ แล้วก็มาที่เสาริมนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับ นี่เราก็จะได้กล่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ให้เรากลับไปที่เดิมนะแล้วเราก็ไปเปลี่ยนเป็นเสาหินนะครับ เสาหินก็จะเป็นอันนี้นะครับผมหินแข็งแกร่ง แล้วเราก็วาร์ปไปข้างบนเหมือนเดิมได้เลยครับ หลังจากวาร์ปมาแล้วนะก็ให้เราเดินตรงมาได้เลยนะครับ นี่เสาหินตรงนี้ก็จะปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะ ก็ให้เราตัวธนูเนี่ยยิงเสาหินตามผมได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสาแรกนะ เสาที่3จะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะซ่อนอยู่ เสาที่4อันนี้นะครับแล้วก็เสาที่5นี่ก็จะเป็นตรงนี้ หลังจากที่เรายิงเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นกล่องหิน นะครับผมก็จะเสร็จสิ้น puzzle ของเสาหินตรงนี้แล้วนะครับ เนื่องด้วยที่ว่าเดี๋ยวคลิปเนี่ยมันจะสั้นไปนะครับผมเดี๋ยวผมจะขอแถมอีก puzzle หนึ่งนะครับผม puzzle ตรงนี้เนี่ยจะอยู่บริเวณหลังเกาะตรงนี้เลยนะครับผมมันจะให้เราเนี่ยเอาตัวไฟเนี่ยมายิงเสาไฟตรงนี้นะครับผมสำหรับคนปกติทั่วไปเนี่ยก็จะไม่รู้นะครับผมว่ามันแก้ยังไง นะครับวิธีการแก้ puzzle ตรงนี้นะครับผมให้เราเนี่ยมาปรับเกาะด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ให้เราด้านบนเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็อันที่2เนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็วาร์ปไปที่เดิมได้เลยนะ แล้วเราก็เอาตัวไฟมายิงเสาครบทั้งหมด4เสาได้แล้วนะครับผมก็จะเสร็จสิ้น puzzle ของตรงนี้แล้วนะครับผมอันนี้บอกไว้สำหรับคนที่ยังไม่รู้วิธีการแก้ puzzle ตรงนี้นะ ก็สำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับฟังกันจนจบนะครับถ้าชอบก็ลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ